หลับตาเบาๆค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ อย่ากดลูกในตานะจ๊ะต้องจำตรงนี้เอาไว้ให้ดีนะลูกนะ เดี๋ยวเวลาปฏิบัติจริงๆแล้วมันลืม หลับพอสบายสบาย หลับตาเป็นเดี๋ยวเราจะเห็นภาพภายใน เห็นแสงสว่าง เห็นสิ่งที่มีอยู่จริง ฉะนั้นหลับให้เป็น สบายสบาย แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส อย่าทำไปตามขั้นตอนอย่างนี้นะจ๊ะ ทำใจให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจว่างว่าง แล้วก็มาสมมุติว่า ภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชร ใส ใส เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายใน คล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสๆ เนี่ยทำไปตามขั้นตอนอย่างนี้นะจ๊ะ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆ แล้วเราก็นึกว่า ร่างกายของเราเนี่ยขยาย ขยายไปเรื่อยๆ ทำความรู้สึกก็ได้ รู้สึกว่าร่างกายของเราพองโต ขยายไปจนสุดขอบฟ้าไปเลย ทำบ่อยๆ จะมีความรู้สึกอย่างนี้จริงๆ รู้สึกว่าโตพองโต ภายใน ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของเรานะ มีแต่ดวงใสๆ กลมรอบตัว เหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์ ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิ ไม่มีขีดข่วนคล้ายขนแมวนะ มีแต่ความใส ความบริสุทธิ์ ใสเหมือนเพชร แล้วก็สว่างเจิดจ้า เหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน สว่างเจิดจ้า เหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ว่าแสงนั้นน่ะไม่เคืองตา เนียนละมุนละไมเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ ทำความรู้สึกอย่างนี้ไปก่อน แต่สำหรับผู้ที่ใจยัง หยาบอยู่นะจ๊ะ ยังไม่ละเอียด แต่ค่อยๆทำไป หรือจะนึกเป็นองค์พระใสๆ ใส เป็นเพชร เจิดจ้าเหมือนเพชรต้องแสงนั่น เกศดอกบัวตูม เหมือนดอกบัวสัตบงกฎ เหมือนดอกบัวสัตบงกฎ ที่มีลักษณะป้อมๆ แต่ขนาดกำลังพอดี ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม ที่ใส เหมือนเพชรเหมือนกัน บนพระเศียร ที่มีเส้นพระศกหรือเส้นผม คดเวียนเป็นทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกา เรียงรายอย่างมีระเบียบ และก็ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรเหมือนกัน นะแล้วก็มองลงไป จะเห็นบ่าทั้งสอง หัวไหล่ ต้นแขน ไล่ไปถึงข้อมือ ถึงฝ่ามือที่หงาย นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย ใส เป็นเพชรเช่นเดียวกัน วางไว้บนหน้าตักขององค์พระ ที่ใสบริสุทธิ์ กำลังขัดสมาธิ ขาขวาทับขาซ้าย นั่นมีแต่องค์พระอย่างนี้นะ หรือดวงใสๆ ใจจะได้บริสุทธิ์ เมื่อเรานึกถึงท่าน ซึ่งเป็นตัวแทนของพุทธรัตนะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ถ้าดวงใสๆก็แทนธรรมรัตนะ แทนธรรมรัตนะ สังฆรัตนะเราจะนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ก็ได้ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เนี่ยเรา มองดู อย่างไหนเหมาะสมกับเรานะคือนึกแล้วง่าย เราก็เอาอย่างนั้น เราจะเห็นว่าการทำสมาธินั้นไม่ได้ยากอะไรเลย เป็นของที่ ง่ายๆสบายๆ และก็ปลอดภัย ง่ายเรียบง่ายสบาย ปลอดภัย ไม่มีพิษมีภัยจากการทำสมาธิ เนี่ยเหมือน พระเดชพระคุณหลวงปู่ที่อยู่ในโพรงต้นโพ ที่เคยเล่าให้ฟังในรายการฝันในฝัน ท่านก็ยืนยันว่าสมาธินะ ทำใจให้เกิดสมาธิให้ใจตั้งมั่น มันไม่ได้ ยาก ตามที่เราได้ คิดเอาไว้เนี่ย ไม่ยากเหมือนที่คิด มันทำได้กันทุกคนล่ะ ขอให้เข้าใจ หลักวิชา เรียบง่ายสบายปลอดภัย ถ้าเราทำให้มันง่ายมันก็จะง่าย เนี่ยตอนนี้เรานึกถึงดวง หรือองค์พระก็ได้นะจ๊ะ ในช่วงที่ เราจะกลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสๆ เพื่อที่จะได้ให้ใจของเรานั้น เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ก็ดี รองรับของขวัญก็ดี หรือจะไปดึงดูดเชื่อมโยงกับบุญเก่าก็ดี ต้องใส ใจต้องใส ต้องหยุดต้องนิ่ง ต้องหยุดต้องนิ่งอย่างสบายสบาย ถ้าเราฝึกตรงนี้ได้ ไม่ช้าเราก็จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว และเราก็จะได้มีโอกาสศึกษาวิชาธรรมกาย ซึ่งเป็นความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และหลังจากนั้นเราก็มีอุปกรณ์ในการที่จะ ไปศึกษาค้นคว้า ความรู้ที่มีบันทึกอยู่ในพระไตรปิฎก จะเป็นเรื่องกฎแห่งกรรมก็ดีนะ เรื่องทุคติ อบายทุคติวินิบาตนรก หรือสุคติโลกสวรรค์อะไรต่างๆเหล่านั้น มันก็อยู่ในวิสัยที่เราจะไปศึกษาได้ สำคัญฝึกตรงนี้นะให้ได้กันสักก่อนนะลูกนะ ให้มันหยุดให้มันนิ่งๆ ต้องฝึกกันทุกวัน ถึงขั้นที่หลงไหลทีเดียวละ เหมือนเรารักสิ่งใด อยากจะได้สิ่งนั้นมากๆต้องถึงขั้นหลงไหล ถ้าไม่ได้ก็ต้องลงแดงเหมือนคนติดยาเสพติดอย่างนั้น การปฏิบัติธรรมถึงจะก้าวหน้า เดี๋ยวสิ่งที่ยากก็จะง่าย สิ่งที่ง่ายอยู่แล้วก็ ยิ่งเปิดเผยความจริงออกมาเลยแล้วก็เข้าถึงได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราหยุดนิ่งๆหยุดในกลางดวงใสๆ หรือหยุดในกลางองค์พระใสๆ ดวงใสๆหรือองค์พระใสๆให้ใส เหมือนกับเพชร หรือเหมือนกับดวงดาวในอากาศ ที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่า หรือดวงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ หรืออาทิตย์ยามเที่ยงวัน ตรึกดวงใส ให้ใส บริสุทธิ์อย่างนั้นนะจ๊ะ ดวงนะกลมรอบตัว เหมือนดวงแก้วกายสิทธิ์อย่างนั้น กลม ใส บริสุทธิ์ เนี่ยทำความรู้สึกอย่างนี้เนี่ย ให้ใจมัน คลอเคลียอยู่กับความใสๆของดวงใสๆ หรือองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วเวลาเรานึกก็ต้องนึกเบาๆค่อยๆนึก อย่าไปใช้กำลังในการนึกคิด หรือถ้าหากว่าเราอดใช้กำลังไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปนึก ทำใจให้นิ่งอย่างเดียว นิ่งอย่างสบาย ใจก็เบิกบาน แช่มชื่น สบายสบาย นิ่งขยาย ไม่ใช่นิ่งแล้วแคบ ถ้าเรานิ่งเป็นนะจ๊ะมันจะขยาย ถ้านิ่งไม่เป็นนะมันจะแคบ นิ่งแคบเนี่ยมันจะเป็นตอนที่เราตั้งใจมากเกินไป ไปบีบไปเค้น บีบเค้นใจของเราเนะ มันจะแคบ อย่างนี้ผิดหลักวิชานะจ๊ะ อย่าฝืนดันทุลังทำต่อ นิ่งต้องขยาย ต้องรู้สึกสบาย แม้จะยังไม่เห็นอะไรก็ตาม เนี่ยตรงนี้เนี่ยอยากให้ นักเรียนอนุบาลฝันในฝันทุกคนได้ตรงนี้ เข้าใจตรงนี้นะ นิ่งแต่ขยาย เพราะฉะนั้นมันก็ต้องนิ่งเบาๆ เบา ค่อยๆวางใจเบาๆ เหมือนขนนกที่ล่องลอยไปในอากาศ แล้วก็ค่อยๆตกไปบนพื้นดินก็ดี พื้นน้ำก็ดี มันต้องเบาอย่างนั้น วางเบาๆ สบายๆ แต่เวลาจะนึกถึงดวงหรือองค์พระเนี่ย ให้นึกง่ายๆ คล้ายกับเรานึกถึง ดอกบัวที่เราบูชาพระเจดีย์นั่นแหละ เห็นไหมจ้าภาพดอกบัว ที่เราไปบูชาพระเจดีย์ พอเรานึกภาพมันก็เกิด แต่ว่าบางคนก็ชัดมาก บางคนก็ชัดน้อย บางคนชัดมากเลยนะ บางคนก็ชัดน้อย แต่ที่นึกไม่ออกเราเป็นไม่มีนะ เดี๋ยวพอเรานึกถึงดอกบัวเนี่ยเราก็นึกได้ นั่นแหละคือภาพทางใจ ที่เราเรียกว่าเห็น เห็นอย่างนั้นไปก่อน แต่มันยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจากณจุดตรงนั้นน่ะ มันก็จะค่อยๆนิ่งไปเรื่อยๆ นิ่งนุ่ม ละมุนละไม ใจไม่ไปที่ไหนเลย เราไปถึงจุดจุดหนึ่ง มันนิ่งจริงๆ นิ่งเหมือนเรา วางของเอาไว้อยู่กับที่อย่างนั้น ตอนนี้เราจะขยายเบาสบาย ภาพที่เห็นโลโลลางๆก็ จะชัดขึ้นมาเลย ชัดมาในระดับที่เรามีความปลื้มปิติ ว่าเออเรานึกเห็นได้จริงๆ ที่นึกเห็นได้อย่างสบาย ไม่ใช่นึกเห็นได้อย่างลำบาก จะมาอยู่ในระดับนี้นะ แล้วพอเรานิ่งหนักเข้าไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจากนึกเห็นจะแปรเปลี่ยนมาเป็นการเห็นจริงๆ เห็นเหมือนกับเราลืมตาเห็นวัตถุภายนอก เหมือนจำลองหรือซีล็อกเข้าไปเลยเนี่ย ก๊อปปี้เข้าไป จะชัดทีเดียว แต่บางทีมันยังไม่ใส หรือบางทีใสแต่มันยังไม่สว่าง ก็ต้องค่อยๆให้มีชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่ง ชั่วโมงกลางให้เยอะๆต้องทำบ่อยๆทำซ้ำแล้วซ้ำอีก อย่าไปทอดทิ้งการฝึก หยุดนิ่ง ต้องฝึกให้ปฏิปต่อกันสม่ำเสมอ ทุกวันเลย โดยเฉพาะการบ้านที่ให้ไปนั่นแหละสำคัญมาก จะช่วยเพิ่มชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลาง และความคุ้นเคยกับสิ่งที่เรานึก ภาพก็จะชัดขึ้นมาเรื่อยๆ บางทีอาจจะชัดขึ้นมาแวบหนึ่ง แค่นาทีหนึ่ง พอเราไม่ทอดทิ้งการฝึก มันก็นานเป็นห้านาทีบ้าง เป็นสิบนาที แล้วก็มากเพิ่มขึ้นไป จนกระทั่งเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ชัดเจนเลย นี่สำหรับการฝึกฝนของบางท่านนะจ๊ะ แต่บางท่านพอใจนิ่งแล้ว บุญเก่ากับใหม่เชื่อมโยงกัน ถูกส่วนก็จะสว่างพลึบเลย นี่ก็มี จะถือว่าเป็นกรณี พิเศษ ที่ บุญเก่าทำมามาก บุญเก่าก็มาก มาตามส่งผล เพราะฉะนั้นก็จะชัดเจน แต่สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกก็จะเป็นไปตามขั้นตอนที่หลวงพ่อว่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอยากให้ลูกทุกคนฝึกให้ได้ ให้สม่ำเสมอ ตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่นี้เรื่อยไปเลยเนี่ยอย่าให้ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียว ทำให้มันสม่ำเสมอ ทุกวันเลย เพื่อที่ว่าเมื่อครบสามร้อยหกสิบห้าวันแล้วเนี่ย เรานึกย้อนหลังก็จะได้มีความปิติ มีความปลื้มใจ ในการที่เราจะทำความดี เราทำได้สม่ำเสมอ แล้วมันก็จะมีผลให้ ใจเราละเอียด สั่งสมความละเอียดเพิ่มขึ้น จนกระทั่งไปถึงจุดที่เราละเอียดจริงๆเนี่ย ดังนั้นต้องฝึกเรื่อยๆนะจ๊ะ ฝึกไป เพราะเวลาในโลกนี้เดี๋ยวก็วัน เดี๋ยวก็คืน เดี๋ยวก็จะหมดเวลากันแล้วเนี่ย เราเกิดมาสร้างบารมีเนี่ย เกิดมาสร้างบารมีจริงๆ ไม่ใช่เกิดมาหมกมุ่นอยู่ในโลกนี้เนี่ย หรือแสวงหาทรัพย์อย่างเดียว โดยไม่แสวงหาบุญหรือที่พึ่งภายใน ถ้าเราแสวงทรัพย์นี่เราก็จะได้แต่ทรัพย์ บางคนได้พอกินพอใช้ บางคนก็ได้ไปเรื่อยๆ เพลินไปจนกระทั่งหมดเวลา บุญเก่าที่เราทำมาเนี่ย เราเอามาใช้ไม่ครบถ้วนบริบูรณ์ ที่จริงส่วนหนึ่งเราก็ควรจะเอามาใช้ดูดซับ เพื่อเอามาเลี้ยงสังขาร แล้วก็เอาไว้สร้างบารมี สังขารดำรงอยู่ได้ก็ต้องเอาไว้สำหรับแสวงหาพระรัตนตรัยในตัว หาที่พึ่งภายใน อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าเราใช้บุญเก่าได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์ทีเดียว บุญเก่าเนี่ยที่เรามีอยู่ต้องใช้ให้เป็น หาบุญได้ใช้บุญเป็นสำคัญทีเดียว ถ้าใช้ไม่เป็นเนี่ยมันก็จะสูญเสียกันไปเปล่าๆ บุญเนี่ยเขาต้องมีเอาไว้สำหรับแสวงหาทรัพย์ มาเลี้ยงสังขาร เพื่อเอาสังขารไปแสวงหาพระรัตนตรัยในตัว แล้วก็ได้ทรัพย์มาก็เอามาสร้างบารมี นี่วัตถุประสงค์ก็มีอย่างนี้นะ แต่ถ้าพอเราได้บุญมา แล้วเราก็ใช้บุญไปอย่างสนุกสนานเพลิดเพลิน โดยเราก็ไม่รู้ตัวว่าทุกอนุวินาทีเนี่ยเราใช้บุญเก่าไปทั้งนั้น ทำให้เรามีชีวิตดำรงอยู่ เราจะไปสู้รบปรบมืออะไรกับใครก็ต้องใช้บุญทั้งนั้น ถึงจะเอาชนะเขาได้ เมื่อใช้ไปมันก็มีวันหมด นี่มันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะน้ำบุญเนี่ยเขามีเอาไว้สำหรับใช้เพื่อสนับสนุนการทำหยุดทำนิ่ง เพื่อเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัว ความจริงของชีวิต เข้าถึงแผนผังของชีวิต จะได้หลุดพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร เขามีเอาไว้เพื่อการนี้นะมีเอาไว้เพื่อการนี้เท่านั้นแหละ ต่างคน